นิวฐิติพันธ์ว่าเกิดอะไรขึ้น พูดได้ตรงๆว่ามันไม่มีใครถูกใครผิด อยู่ในช่วงที่จะต่อสัญญา แต่ว่าก็ยังไม่บรรลุการต่อสัญญากันได้ มุมมองของสโมสรมุมมองของผู้เล่นต่างคนต่างมีความคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลา เราตกลงกันไม่ได้ มันก็ตกลงกันไม่ได้ ตามทฤษฎีก็ต้องแยกทาง
สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาเล่าเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจของแฟนฟุตบอลไทยหลายๆคนกับอนาคตของเจ้านิวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์กองกลางของ BG ปทุมซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาครับใครได้ติดตามรายการ BG The South Stand Live ซึ่งผมเป็นพิธีกรคู่กับพี่บับเบิลยิ่งรักรักสุวรรณก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณปวิน ภิรมย์ภักดีเขาจะมาให้สัมภาษณ์ไม่บ่อยนะครับประธานสโมสรท่านนี้ถ้าใครเป็นแฟน The Rabbit คงจะรู้กันดีครับปีนึงเนี่ยอาจจะปีละครั้งหรือเต็มที่เลย2ครั้งฉะนั้นทุกคำตอบหรือว่าทุกคำถามที่ผมกับพี่บับเบิลอยากจะถามเนี่ยเขาไม่ได้ปิดกั้นเลยนะครับและยินดีให้ถามแบบตรงๆสงสัยอะไรแบบไหนตอบได้ตอบเลยและส่วนใหญ่ตอบค่อนข้างจะเคลียร์ด้วยตามสไตล์ของคุณปวินเรื่องที่หลายคนสนใจคือเรื่องของเจ้านิวจะเป็นรูปแบบไหนเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคลียร์กับประเด็นนี้อยู่ในรายการเมื่อวานที่ผ่านมา BG The South Stand Live ไปกดกันได้นะครับ Subscribe ในช่อง BG Channel ฝากโปรโมทหน่อยละกันนะครับไหนๆก็มีโอกาสไปร่วมเป็นพิธีกรกับสโมสรเขาแล้วก็ไปฟังเนื้อหาตรงนั้นได้แต่ผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรเคสของนิวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์เนี่ยก็เหมือนกับลักษณะของนักเตะทั่วไปที่ใกล้จะหมดสัญญากับทีมครับนี่ไม่ใช่เรื่องแรกและไม่ใช่เรื่องใหม่ของวงการฟุตบอลทั่วโลกเมื่อนักเตะใกล้จะหมดสัญญาการเจรจาต่อสัญญาระหว่างสโมสรกับนักเตะก็จะเกิดขึ้นซึ่งต้องมีคนกลางคือเอเย่นหรืออาจจะไม่มีสำหรับบางคนก็คุยตรงระหว่างตัวของนักเตะกับสโมสรได้เลยนิวฐิติพันธ์เองสัญญาจะหมดในช่วงสิ้นปีนี้ซึ่งจริงๆแล้วที่มาที่ไปนักเตะหลายคนในทีมของ BG สัญญาก็จะหมดแบบนี้เหมือนกันแต่มันมีการพูดคุยกันในช่วงฤดูกาลที่แล้วที่มีสถานการณ์โควิดก็มีการขยายสัญญากันออกไปให้มันจบ end season ตามปกติของฤดูกาลที่เตะกันตามแบบฉบับของฟุตบอลไทยแต่นิวฐิติพันธ์เองเนี่ยนะครับสัญญาของเขา run ตามปกติไม่ได้มีการแก้ไขเพื่อยืดให้มันจบตามเวลาปกติของการแข่งขันณตอนนี้ก็เลยทำให้เมื่อยึดสัญญาเดิมเขาก็จะหมดในช่วงสิ้นปีนี้นั่นคือประเด็นที่1การพูดคุยเพื่อต่อสัญญามีแน่นอนครับอย่าบอกว่า BG ไม่อยากรั้งฐิติพันธ์ไว้สนใจในตัวของนิวและด้วยวัย 28 อยู่ในช่วงกำลังพีคอยู่แล้วครับแล้วก็เคยช่วยฐิติพันธ์ไปเล่นที่โออิตะทรินิตะการไปเล่นในครั้งนี้เนี่ยนะครับ BG ก็มีส่วนในการช่วยออกค่าใช้จ่ายในการที่ทำให้นิวนั้นไป up skill up level ของตัวเองหลังจากกลับมาจากโออิตะเหมือนกับฐิติพันธ์เป็นนักเตะใหม่ที่ BG ได้มาและก็เป็นคนสำคัญมีช่วงเวลาที่บาดเจ็บไปแต่สุดท้ายเนี่ยลีกก็มีการเลื่อนในปีที่แล้วฐิติพันธ์เองก็สามารถที่จะกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงท้ายซีซั่นและเป็นกำลังสำคัญโดยตลอดความสำคัญจุดนี้ชัดเจนนะครับว่า BG อยากที่จะรั้งฐิติพันธ์ไว้แต่ฐิติพันธ์เนี่ยยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการให้คำตอบว่าจะต่อสัญญากับทีมหรือไม่เมื่อเวลามันเริ่มที่จะล่วงเลยไปครับแน่นอนช่วงสำคัญคือ1ปีสุดท้ายของตัวนักเตะกับสโมสร BG ถามไถ่มาอันนี้คือมุมของสโมสรนะครับก็บอกว่ามีการพูดคุยกับเอเย่นโดยตลอดตามโครงสร้างแบบสากลก็ให้เกียรติตัวนักเตะเมื่อมีเอเย่นก็ต้องคุยผ่านเอเย่นซึ่งตัวนักเตะเองผมไม่แน่ใจว่านิวเขาชัดเจนขนาดไหนกับการที่จะอยู่กับ BG ต่อหรือไม่แต่ผมเชื่อว่าประเด็นเนี้ยมันเคลียร์กันได้แต่ในเมื่อมันเคลียร์กันไม่ลงไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงระหว่างทางมันก็ทำให้การต่อสัญญาไม่เกิดขึ้นเมื่อไม่เกิดขึ้นครับล่วงเลยมาจุดสำคัญในจุดหนึ่งคือก่อนจะไปแคมป์ทีมชาติของนิชิโนะเนี่ยมันก็ควรจะเกิดการต่อสัญญากันแล้วเพราะว่ามันเข้าใกล้ช่วง6 เดือนสุดท้ายของสัญญาซึ่งถ้าเกิด BG ต่อไม่ได้เนี่ยจะเข้าสู่กฎบอสแมนซึ่งฐิติพันธ์เองสามารถเจรจากับสโมสรใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็รอให้หมดสัญญาแล้วไปแต่เวนี้เนี่ยนะครับเราเห็นกันในต่างประเทศเยอะแต่ในมุมของสโมสรก็สามารถทำได้เหมือนกันในกรณีที่นักเตะชัดเจนว่าไม่ต้องการจะอยู่กับทีมต่อเขาสามารถที่จะยกเลิกสัญญานักเตะได้เหมือนกันนะครับเพื่อให้นักเตะไปหาทีมใหม่หรือแม้แต่ให้นักเตะอยู่กับทีมแต่ไม่ได้มีส่วนสำคัญในการลงเล่นเลยเพราะว่าเขาต้อง move on จากการที่ไม่มีฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ไอ้จุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญที่เราจะมาวิเคราะห์กันต่อในเมื่อคุณประวินพูดออกมาแล้วว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ความผิดของใครเอเย่นก็ทำเพื่อประโยชน์สูงสุดให้กับนักเตะในความดูแลของตัวเองตัวของฐิติพันธ์เองก็เชื่อว่าต้องการจะขยายสัญญาออกไปหรือจะต่อสัญญาหรือแม้แต่จะไปเซ็นสัญญากับทีมใหม่เพื่อให้ได้ค่าเหนื่อย และก็สิทธิประโยชน์ของตัวเองให้เพิ่มมากขึ้น กับสัญญาที่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นสัญญาฉบับใกล้ๆสุดท้ายของเขาในช่วงที่พีคกับอายุวัยนี้ส่วนทางฝั่งของสโมสรเอง BG ถึงแม้จะเป็นทีมมีเงินมากมายตามสายตาของหลายๆคนแต่ BG ก็เป็นทีมที่มีเพดานค่าเหนื่อยเหมาะสมตามที่เขาให้ได้เมื่อ3จุดนี้มันคุยกันไม่ลงตัวประสานงานกันเรียบร้อยมันไปกันต่อไม่ได้อันนี้นะครับก็อาจต้องถึงคราวที่แยกย้ายแต่ประเด็นมันก็คือว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ action ที่จะต้องออกมาอย่างแท้จริงเลยว่าใครจะขยับเพื่อที่จะพูดคุยกันก่อน ผมเน้นย้ำเลยนะครับว่าปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสรครับฉะนั้นวันนี้ผมว่าทางแก้ไขมีอยู่2ทางทางแรกถ้านิวฐิติพันธ์มีความชัดเจนว่าเขาอยากจะอยู่กับ BG ต่อและไม่ได้มีเป้าหมายไปค้าแข้งที่ไหนก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เขาสามารถที่จะคุยกับประธานสโมสรได้ครับ ผมเชื่อว่าคุณประวินเองก็พร้อมจะเปิดประตูต้อนรับในการที่จะพูดคุยเจรจากันแล้วก็เปิดใจ ไอ้จุดนี้อาจจะเกิดการเจรจาเพื่อต่อสัญญากันไปได้แต่ถ้าเกิดว่าจะอยู่เพื่อเล่นต่อจนจบสัญญาเนี่ยผมว่ามุมนี้ BG เองก็ต้องมองต่ออย่างที่ผมบอกนะครับว่าเขาก็มีช้อยอย่างที่คุณประวินบอกไว้อยู่แล้วทั้งการเสริมฉัตรมงคลทองคีรีเข้ามาการมีเควินอินเกรโซชวัฒน์วีรชาติอยู่ตรงกลางนอกเหนือจากสารัชอยู่เย็น หรือแม้แต่ตัวรุกอย่างสุมัญญาบุริสายแต่กองกลางที่ขับเคลื่อนทีมในชุดที่ BG เป็นแชมป์ก็ต้องยอมรับนะครับอันนี้มุมผมแบบแฟร์ๆตรงๆว่าการมีฐิติพันธ์สำคัญ ที่ทำให้สารัชอยู่เย็นทำงานได้ง่ายขึ้น ซึ่งกองกลางที่มีอยู่ของ BG ตรงนี้ จำนวนคนมันเพียงพอต่อการที่จะหมุนเล่นแต่ในเรื่องของแท็กติกการมีมิดฟิลด์ box to box สไตล์แบบฐิติพันธ์ที่เป็นนักเตะผู้เล่นไทยไม่นับพวกโควต้าต่างชาติ ถ้าขาดนิวฐิติพันธ์ คนที่จะต้องใช้สไตล์เดียวกันในไทยอีกหนึ่งคนที่ทำได้นะครับก็คือพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลผมจะบอกว่าถ้าต้องการในพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ของคนไทยและไปเสริมต่างชาติตรงอื่น BG ก็ควรต้องรั้งฐิติพันธ์แต่ในเมื่อตอนนี้ การตัดสินใจมันอยู่ที่ตัวของนักเตะแล้วครับ จะบอกว่าถือไพ่เหนือกว่าไหมก็คงไม่ใช่เพราะวันนี้สโมสรเอง ก็ใจเด็ดเหมือนกันที่จะบอกว่า ยังไงซะเขาต้องหาตัวตายตัวแทนเอาไว้เพราะไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาจะสามารถต่อสัญญากับนิวได้หรือไม่วันนี้เรื่องมันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่ามันยังคุยกันไม่ลงตัวคราวนี้นิวจะทำอย่างไร ถ้าใช้ความกล้า พูดคุยกับสโมสร ผมว่าอาจจะมีทางออก ที่สามารถที่จะเซ็นสัญญากันได้ในการที่จะต่อสัญญาออกไปวันนี้ก็ยังไม่สายจนเกินไปนะครับด้วยเรื่องของไทม์ไลน์ในการที่จะแข่งขันฟุตบอลไทยลีกถึงแม้ว่าจะวางไว้กันยาแต่เราไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอีกทางหนึ่งก็คือว่า ต้องหาสโมสรใหม่การเจรจากับหลายสโมสรเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับ แบงคอกยูไนเต็ด ล่าสุดเนี่ยแสดงความชัดเจนแล้ว ว่า ไม่มีงบประมาณในการที่จะ เซ็นสัญญากับนิวฐิติพันธ์ เพราะว่างบประมาณของทางแบงคอกเองเขาก็ต้องวางแผนเอาไว้ ในระยะยาวด้วยนะครับการเสริมผู้เล่นเข้ามาเนี่ยถ้านิวมาต้องมีคนอื่นในทีมออกไปวันนี้ BU ก็ชัดเจนครับว่าเขาไม่ได้ทุ่มในปีนี้ และผมว่าเขาเสริมไปหมดจนเรียบร้อยแล้ว เพราะก่อนหน้าฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ก็เป็นนิวพีรดลฉ่ำรัศมีแต่ BU ก็รอจังหวะ ให้นิวหมดสัญญากับสมุทรปราการเหมือนกันถึงจะเซ็นฟรีสุดท้ายเนี่ยก็เป็นบุรีรัมย์ที่ได้ตัวไปโดยการที่ยอมจ่ายค่าตัว ในช่วงสัญญาที่เหลือ เคสของ BU ตัดได้เลยนะครับกับทางนิวฐิติพันธ์จบไปแล้ว1ทีม ผมโฟกัสแต่ทีมใหญ่ๆนะครับที่มีกำลังในการจ่ายนิวฐิติพันธ์และมีความเป็นไปได้ที่นิวสามารถย้ายไปอันนี้มองแค่ในประเทศก่อนบุรีรัมย์เพิ่งได้นิวพีรดลฉ่ำรัศมีไปฉะนั้นก็ปิดประตูเหมือนกัน ซึ่งความพร้อมของบุรีรัมย์ผมเชื่อว่าตอนนี้ก็เป็นเสือซุ่มนะครับเขาก็เต็มที่ในการที่จะกลับมาผงาดให้ได้ในฤดูกาลนี้ ซึ่งค่าเหนื่อยของนิวก็ไม่ธรรมดานะครับอยู่ในเกรดอันดับต้นๆของนักเตะไทยเหมือนกันเอาเป็นว่าอาจจะไม่สูงที่สุดแต่ก็อยู่ในเรทที่ค่อนข้างจะสูงการท่าเรือถามว่าสามารถแจมได้ทุกดีลไหมด้วยความเป็นมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำแจมได้ทุกดีลครับ แต่สิ่งที่ผมโฟกัสเอาไว้เนี่ยนะครับไอ้จุดสำคัญตรงนี้มันก็คือว่า วันนี้การท่าเรือชัดเจนแค่ไหนในการที่จะเปิดโต๊ะเจรจากับทางนิวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ความชื่นชอบส่วนตัวของมาดามแป้งกับนิวฐิติพันธ์มีอยู่แล้วนะครับเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติขณะที่โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนก็ใช้งานนิวฐิติพันธ์อยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คุม BG มาแต่สุดท้ายแล้วนะครับเงินเดือนที่ต้องแบกรับของการท่าเรือกับนิวฐิติพันธ์เนี่ยก็ต้องดูว่าการท่าเรือเนี่ย จะยอมจ่ายเพื่อความคุ้มค่าตรงจุดนี้หรือเปล่ากองกลางของการท่าเรือก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะครับตำแหน่งหลายๆคนของนิวฐิติพันธ์ box to box ของการท่าเรือก็มีศิวกรจักขุประสาท มีการนรินทร์ถาวรศักดิ์หรือแม้แต่ชาริลชปุยซึ่งอาจจะไม่เล่นบทบาทตัดเกมได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นกองกลางที่ถ้าไม่นับเคสของโกซุนกีที่อาจจะเป็นตัวยืนตัวหลักเนี่ยนะครับ3ตัวนี้ก็เป็นผู้เล่นเกรดที่ถูกเล็งไว้หลายทีมด้วยอย่างการนรินทร์เนี่ยคนก็จ้องอยู่เหมือนกัน ชาริลชปุยอาจจะไม่อยู่ในช่วงพีคแต่ก็เป็นเกรดที่สามารถที่จะหมุน rotation ได้แต่การเอานิวฐิติพันธ์ไป ถามว่าเติมเต็มไหมก็เติมเต็มนะครับมันอยู่ที่ว่าจะคุยกันลงตัวหรือไม่และที่สำคัญนะครับทางฝั่งของ BG เองเนี่ย จะยอมใจเด็ดฉีกสัญญาเลยหรือเปล่าในช่วงที่เหลืออีก5เดือนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปจ่ายเงินเดือนแบบฟรีๆในกรณีที่ต้องตัดสินใจว่าจะไม่ใช้นิวฐิติพันธ์แล้ว และการท่าเรือก็ไปเอานิวฐิติพันธ์มาแต่คราวนี้มันก็ต้องมีการเซ็นสัญญา แล้วก็ต้องมีการจ่ายค่าทรงค่าเซ็นและก็รายละเอียดอื่นๆด้วยแต่วันนี้ถ้าเป็นเกมแบบนี้นิวฐิติพันธ์ไม่ได้ได้เปรียบมากมายเลยนะครับเพราะว่าทางเลือกในการย้ายทีมมันไม่ได้มีช้อย ให้ตัดสินใจเยอะแยะผมบอกเลยว่าถ้าเป็นในไทยการท่าเรือมีโอกาสปิดมากที่สุดแต่เงื่อนไขจะเป็นที่พอใจสำหรับนิวฐิติพันธ์หรือเปล่าอันนี้ผมตอบไม่ได้เพราะว่าชั่วโมงนี้มันไม่ได้มีการแข่งขันในการแย่งตัวนิวฐิติพันธ์เศรษฐกิจแบบนี้ลีกแบบนี้ผมเชื่อว่าไม่มีทีมระดับกลางตารางทีมอื่นๆเสี่ยงที่จะเอานิวฐิติพันธ์ไปแน่นอนส่วนทีมต่างประเทศที่หลายคนอาจจะมาบอกว่าที่ไม่ต่อกับทาง BG เนี่ย เพราะมีข้อเสนอจาก J League หรือเปล่า J League จะปิดตลาดซื้อขาย13สิงหาคมนะครับ มันเหลืออีกกี่วันและคุณคิดว่าถ้าเกิดดำเนินการกันแล้วจริงๆเนี่ยวันนี้ความชัดเจนต้องรู้แล้วครับ ต้องไปแล้ววันนี้ข้อเสนอจาก J League ในช่วงเวลานี้ไม่มีนะครับผมยืนยันว่าไม่มีและมีก็ยังไม่จบฉะนั้น ก่อนตลาด J League ปิด13สิงหานิวย้ายไปไม่ทันแน่นอนถ้าย้ายไปคุณก็ไม่ลงเล่นครับเต็มที่ก็ไปซ้อมและผมเชื่อมั่นคำที่คุณประวินพูดในการให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกเลยนะครับว่า นักฟุตบอลต้องได้ลงเล่นครับไม่ใช่ไปแค่ซ้อมฉะนั้นโอกาสของฐิติพันธ์สำคัญที่สุดเขาต้องมีโอกาสในการลงเล่นและก็โชว์ฟอร์ม เพื่อหาโอกาสในการที่จะอัพค่าตัวอัพค่าเหนื่อยหรือว่าอัพค่าเซ็นสัญญาในอนาคตหลังจากนี้ซึ่งในช่วงเวลาหลังจากนี้เนี่ยอีก5เดือนสัญญาที่เหลือ ถ้าสมมุติว่าเจลีกปิดไม่ได้ทีมในไทยปิดไม่ลง นิวฐิติพันธ์อาจจะไม่มีทีมเล่นเลยนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งกรณีฉะนั้นความชัดเจนในตัวเอง ของนิวฐิติพันธ์ผมเชื่อว่าต้องโฟกัสเลยว่าถ้ายังจะคุยกับ BG ได้ตัดสินใจเลยหรือเปล่าว่าจะลองเข้าไปคุยกับสโมสรดูก่อน หรือถ้าเกิดว่าจะย้ายทีมจริงๆคุณก็ต้องมั่นใจว่าคุณสามารถปิดดีลกับสโมสรใหม่ได้โดยที่คุณนั้นได้ค่าเหนื่อยที่พอใจ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันในสถานการณ์แบบนี้นะครับแต่นี่ก็คือข้อเท็จจริงและสถานการณ์ที่เราวิเคราะห์มองรอบด้านให้เห็นแล้วนะครับว่า ถ้าจะไปเจลีกณเวลานี้ ยังไม่ทันครับตลาดในรอบนี้และผมเชื่อว่า นิวฐิติพันธ์ไม่ได้มีช้อยในการไปเจลีกในช่วงเวลานี้อยู่ก่อน แต่ว่าการต่อสัญญาเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาการพูดคุยกันเรื่องของการสื่อสารที่มันยังไม่ลงตัว เวลายังมีนะครับผมเชื่อว่าในมุมผมสามารถที่จะคุยกับ BG ได้อยู่ที่ว่านิวฐิติพันธ์กล้าหรือเปล่า หรือถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจ ว่ามีทีมใหม่ที่จะเอาคุณ ผมก็กล้าเชื่อเลยว่ามีไม่กี่ทีมนะครับตอนนี้ที่จ่ายค่าเหนื่อยของฐิติพันธ์ได้หนึ่งในนั้นคือการท่าเรือครับวิเคราะห์ไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยวลองมองโอกาสต่อไปหลังจากนี้แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นแบบนี้ มันเกิดขึ้นมาแล้วหลายต่อหลายเคส สิ่งที่ต้องตั้งสติเลยนะครับสำหรับนักเตะ จากประสบการณ์ผมที่ผมเคยพูดคุยกับนักเตะที่ประสบปัญหาแบบนี้หลายๆคน เอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนครับถึงแม้ว่าระบบสากลจะมีเอเย่นในการพูดคุยประสานงานอะไรก็ตามแต่ชั่วโมงนี้ครับ สโมสรอยู่กับนักเตะมากที่สุด และนักเตะเองเมื่อถึงคราวที่ต้องพูดหรือต้องเจรจาพูดคุยก็ต้องกล้าด้วยและผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ2ช่องทางทั้ง YouTube กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครแล้วก็ทาง Facebook เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กันได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องความพร้อมของการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกแล้วก็การจัดการแข่งขันพวกเราจะได้ดูไทยลีกกันหรือไม่แล้วเราจะได้ดูไทยลีกในรูปแบบไหนติดตามได้ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ